สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ เราจะไป เมกะบางนานะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะไป จัดอะไรนะครับที่เมกะบางนา โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เมกะเลยนะครับ
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ เมกะ บางนานะครับก็ทำตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าถ้าครบ สามสิบซับแล้วผมจะซื้อโดรนนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะเอายี่ห้ออะไรตัวละสองร้อยห้าสิบบาทหรือตัวละสามร้อยหรือตัวละพันนิดๆโอเคเดี๋ยวไปดูกันก็ถือว่าเป็นโดรนนะครับราคาเท่าไหร่ก็ถือว่าโดรนไม่ได้โกงกันนะครับโอเคไปตามผมไปข้างใน
เรียบร้อย
เจอ
หลง
เรียบร้อยครับ หาไม่เจอตอนนี้
วนแล้วรอบหนึ่ง
รอนี่รอบที่
สอง
โอเคครับสบายเราวันนี้
แล้วผ่านโซนนี้นะ
อ่ะ
หิวข้าวแล้ว
เออ เจอไหมครับ
เจอแล้วครับเขาบอกว่าอยู่ตรงโซนอีเกียชั้นสอง
อีเกียชั้นสองครับได้ได้เดี๋ยวต่อไปต่อไป นี่ครับ ตามสัญญานะครับที่ผมบอกไว้นะครับถ้าถึงสามสิบซับผมจะ ซื้อโดรนนี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับสมัครกสทชเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้รอใบอนุญาตอยู่ใบอนุญาตนี่นานไหมครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่ง Messenger เขาจะเข้ามาที่ร้านครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผม
อ่ะปล่อยค่ะพี่ มันจะขึ้นเอง ขึ้นตรงนี้ ได้ประมาณนี้เลย
โอเคนะครับ ผมก็ทำตามสัญญานะครับ สามสิบ sub กดโดรนแล้วนะครับ โอเค ช่องผมอลังการเหลือเกินนะครับ ก็ผมมาจบโดรนที่ ดี เจ ไอ อ่าสาขาเมกะบางนานะครับ เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขามีโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวเขาแนะนำครับ
ได้ค่ะยังไงก็ฝาก DJI Phantom Thailand สาขาเมกะบางนาด้วยนะคะ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เข้ามาคุยกันที่ร้านได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเดินออกเดินออกเดินออก ไปเดินมาใหม่ไปเดินมาใหม่
ปิดกันดิปิดกันดิ
ไปตัดเอาเองไง เดินเลย ทางนู้น ทางนู้น เอาใหม่ เอาใหม่
ตัวผู้เข็น
ทางนู้น